ไป4 แสน เฮ้ย
สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเติมเงินเกมราคาถูกกว่าเติมเองแล้วก็ปลอดภัยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop รับเติมเกมราคาถูกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับถูกกว่าที่เราเติมเองแน่นอนแล้วก็ปลอดภัยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับขอบคุณ
โอเคครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับโอเคเมื่อกี้เราเปิดผิดแพ็คนะแล้วมาแพ็คนี้โอ้โหประเดิมไปละ ลุยแง่งแพ็คนั้นเฉยเลย โอ้ย เอวาเป้หน่อยดิ มาหน่อย เป้น้องรัก เป้น้องรักมาหน่อย เป้น้องรัก เจิมซะแล้ว เราเจิมดาริโลไปแล้ว เป้น้องรัก มาหน่อยดิ บอลเลอร์มัน มาหน่อยเป้น้องรัก เมื่อกี้เราเจอมาแล้วมันต้องมาแล้วแหละ โอ้ย3 ล้านว่ะ350,000แพ็คแรก3 ล้านว่ะ อะไรวะ2 ใบ4 แสนสาว เดี๋ยว2 ใบเดี๋ยวค่อย ไอ้จิม1 แสน 200,000 3 แสน 350,000ฮึบ เฮ้ยบล็อกว่ะ โอ้โหยูนิโอน ให้แจ่มว่ะ108
เป็นพระสงฆ์ออกบิณฑบาตตกหลุมรักญาติโยมขนาดโยมน่ารักเกินกว่าจะจัดอยากเก็บไว้กลัวจะบาป
โอ้ยดองกี้มันชื่อเลยว่าดองกี้เนี่ย ได้ดองกี้เฉย บินประสงค์ มีแต่ตัง แพ็คนี้เกลือจริงเกลือจริงว่ะไม่มีอะไรไม่มีวงไม่มีวอล์กเลยว่ะ ไม่ดีแล้วว่ะ ไหนวะเพคิโด โอ้ไม่เอาว่ะไม่เอาไม่เอา ไปนี้ต่อ เอา ใกล้แล้วจ้า หน้าจอจะดำพี่อ๋อ ลืมเลยลืม250,000สุดผม1 แสน 2 แสน 250,000อุ้ย10 ล้านว่ะ ผมเปิดได้มาที่ แรกๆ 10 ล้านว่ะ อ่ะ2แพ็ค เหลืออีกเท่าไหร่วะเนี่ย ผมเปิดนะ ไม่มีวี่แววเลยว่ะ พ่อหมออันนี้ไม่มาว่ะ สีแสงสองใบสีแสงอ่ะหนึ่ง ทันไหมทันเพิ่งเปิด สอง สาม ไปสี่แสง เฮ้ย สีทองว่ะ CM เบดี้หรือเปล่าเนี่ย มาแล้วอีมาว่ะ เบดี้มาแล้วว่ะ โอ้ยสองแสงมาว่ะเบดี้ เฮ้ย มาว่ะมาว่ะมาตัวหนึ่งละ นี่ สีทองต้องทองอย่างนี้ดิวะ8 แสง สีแสงมาว่ะ ภาพอย่างเฟี้ยว ลุ้นอีกที เท่าไหร่เนี่ย ได้6 ล้านตัวเท่าไหร่เนี่ย อุ้ย 500M 500M ว่ะ น่าจะ เพดี้มาว่ะตัวหนึ่ง เป็นไงสองใบสี่แสง สุดสุดสุด18 แสงหน่อยขายได้อาจารย์ขายได้ขายได้ดิเนี่ยมันขายได้ทุกตัวครับขายได้ครับ ขายด่วนขายด่วนเอ้ยไปขายก่อนไปขายก่อน ขายขายขาย อุ้ย500 กว่า M ว่ะ เอาไว้ขาย ราคาจะขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนก่อน รวยเลยเก็บไว้ก่อนไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวดู114ก่อน114ดิ เรทอยู่ที่ประมาณ 400M 500M เฮ้ยมันขึ้นอยู่114กูมีคนจริงขายหรือวะ ขายผมวะ ขาย545 <laughs> เดี๋ยวมีคนเปิดได้ไป 545 545ไป เจ ต่อ ไม่ออก โอ้ยไม่ทันละเดี๋ยวตายออกไป2ใบ8แสง18แสงหน่อย มันจะ18แสงยังไงเนี่ย กี่แสงแล้ววะเนี่ย แสงเดียว กี่แสงแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ได้นับแล้ว มูเซล่าเก่งนะเก่งครับเก่งครับมูเซล่าถามคนในแชทก็ได้นะ มูเซล่าเก่งนะครับ เอ็มบัปเป้ ไม่มีแสงแล้วเนี่ย ไม่ทองว่ะไม่สีทองว่ะโอ้โหทีมชาติอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ทองว่ะ โอ้โหเอ็มเบมบ้า ไม่ทองว่ะ8 ล้าน8แสงมา ดวงน้องคนนี้มาว่ะเชื่อก่อน2 3โอเค4 8แสงใช่ไหม4 5คุ้มแล้วตอนนี้เราได้เปดี้ไงเราได้เปดี้ตัวหนึ่งแล้ว6 7ไป ไม่ทองว่ะ ไม่ทองไม่ทอง ใครเนี่ยโอ้โหตาวิเดียมึงมาได้ไงเนี่ย เอากะ500M ก็คุ้มแล้วไม่ใส่เบอร์เลยจ้ะ7คนตั้งขาย3คนรับเปดี้ใช่เหรอ ขายก่อนขายก่อนขายต่ำ ขายมันไปเลยดีกว่า523 M ขายมันไปเลย โอเคโอเคโอเคขายไปเลย3แสง ไม่ต้องกดของแฟ้มก่อนไม่ต้องกด ฮึบ ไม่ทองวะไม่สีทองอ่ะ โอ้โห ตัวอะไรไม่รู้ว่ะ แปมไม่ได้ว่ะดวงไม่มา คนเริ่มกลับมาเติม3แสง รอตรงกรอบ แสงเดียว3แสงก่อน3แสงก่อน รอกดตรงกรอบแหงอะไรเนี่ย1 2 3อ่ะทะแยงใช่ไหม ทะแยงอะไรเนี่ย ทองไหม ไม่สีทองว่ะ ไม่ทองเลยว่ะมันไม่มาสีทองเลยวะ โอ้โหแม่งอันนี้เฉย อันไหนเนี่ย3แสงเป้มา5แสง2แพ็คจาน ดวงหมดว่ะ5แสง2แพ็คนะ5แสง2แพ็ค3แสงไหม3แสงไหม3แสง2 2 2แสงอะไรเงี้ย KDB 102 ดีครับ สี่ กรอบทองขอแบบว่าเปิดปุ๊บเป็นทองเลยนะทองเลยทองทองทอง ทองไหม ไม่ทองว่ะ โอ้โหอาร์เก้111เฮ้ยได้อยู่ กี่บาทเนี่ยอุ้ย60ล้านได้อยู่ได้อยู่ คูบา99แสงจะเอาคุ้มคุ้มคุ้ม มาเลยดิแบบเนี่ยทอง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 อ่ะกด mark ดาวแล้วมาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย เอเป้เอเป้เอเป้ เอเป้ ไม่รีบไม่รีบแล้วกันทองมาจานโคย กินน้ำรอแล้วกัน เปมาหน่อยเดี๋ยวไม่นับลงไม่นับแสงละอยากกดตรงนี้ ครั้งนี้ก็คุ้มแล้วได้เฟดี้มาตัวหนึ่งเฟดี้114คุ้มแล้ว นับดิ18แสงยังอ่ะ18แสงยังเอานับ กี่แสงก็ไม่รู้เลยเนี่ย ราคาจะลงไหมลงครับหลับก่อนแล้ว <laughs> ใครจะนับ <laughs> ไอคนที่บอกอ่ะนับด้วยไอคนที่บอกอ่ะ18แสงอ่ะนับด้วย ไปไม่ได้นับเลยแหละ ทองไหมไม่ทองว่ะ แม่งโอตามินดี้ กดที่ดอเด็กได้กดที่ดอเด็ก8 ล้าน เหลืออีกกี่แพ็ควะเนี่ย เหลืออีก4แพ็คว่ะ ได้อีก4แพ็ค2 แสน มาดิ2 แสนโอเคกดที่ดอเด็กไหนวะดอเด็กอยู่ตรงไหนวะ1 2ปุ๊บ ทอง ภาพทองทอง ไม่ทองว่ะ โอ้โหใครวะเนี่ยมาอีกแล้วแม่งดานิโลแม่งดานิโล เปต้องปอป๋าเฮอ เดี๋ยวดูพลังก่อนไม่ได้หลังครับดูพลังเปิดแพ็คอยู่ครับ ดานิโลมาขยันมาที่ไหนนะ คนดีคนเดิมกดตรงเปิด กดตรงไหนมันก็เปิดเหมือนกัน สอง เดี๋ยว2แพ็คสุดท้าย รัวเลยเหลือ2แพ็คสุดท้ายอ่ะไว้เดี๋ยวกดแพ็คนี้ก่อนแล้วก็2แพ็คสุดท้ายเลย2แล้วเชื่อมาหน่อยอีกทีนึง3ขอนะลุงพูดขอนะลุงอ๋อ พูดด้วยขอนะลุง ฮึบ โอ้ เฮ้ยกูเชื่อมันแล้วเนี่ย2 ครั้งแล้วเนี่ย กดดอเด็กแม่งนานนี่ขอนะลุง เฮ้ย แสบตาจัด มา2 แสง 9 แสง ไม่โกรธแล้วไม่เชื่อแล้ว3 แสงเองอะ3 แสงเอง1 9 แสงอะก้าวหน้าไป ก้าวหน้า9 2ไม่ต้องพูดว่าประธาน เกลือไหมจ๊ะ ได้เปดี้แล้วครับได้เปดี้114มาตัวหนึ่งละ 500M ขายออกแล้วด้วย เท่าไหร่วะเนี่ย4แล้วมั้งไม่ได้นับด้วย ตัว M อะไร5แล้ว5แล้วใช่ปะ6เอา7เอา7ละ7ละ8รอให้แสงมันหายก่อนนะแล้วก็กด เฮ้ย ทอง สีทอง ไม่ทองว่ะ เอาอีกแล้ว ใครวะเนี่ยโอ้ เกมสิ ได้3 ล้านว่ะ ได้3 ล้านตัง ตาได้เสียสายยังเลย โอเค สรุปคุ้มไหมเนี่ยเราคุ้มไหมที่เราเปิดมาทั้งหมดเนี่ยคุ้มไหม คุ้มไหม ขายออกแล้ว คุ้มไหมทุกคนว่าคุ้มปะ เนี่ยขายออกแล้วเบดี้